สวัสดีครับ วันนี้ผม Bankruptcy นะครับ วันนี้มาดู 10 ราชวงศ์ที่รวยที่สุดในโลกกัน สถาบันกษัตริย์หรือราชวงศ์นั้นเป็นสิ่งที่มีอยู่มาอย่างเนิ่นนาน และยังดำรงอยู่มาถึงปัจจุบัน และในวันนี้เราจะพาคุณมาพบกับ 10 ราชวงศ์ที่รวยที่สุดในโลก อัปเดตล่าสุดปี 2022 จะมีราชวงศ์ประเทศอะไรกันบ้าง เราไปชมกันเลย
ก่อนอื่นฝากกด Like กด Subscribe ให้หน่อยนะครับ
อันดับที่ 10 ราชวงศ์ Liechtenstein ราชวงศ์ Liechtenstein นั้นเป็นราชวงศ์ทรงอำนาจและร่ำรวยที่สุดในโลก เป็นอันดับที่ 10 ปัจจุบันมีเจ้าชายฮันอาดัมที่ 2 ทรงเป็นพระประมุของค์ปัจจุบัน ความมั่งคั่งทั้งหมดนี้เกิดจากการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ รวมไปถึงงานศิลปะต่างๆ ทำให้ราชวงศ์ Liechtenstein มีทรัพย์สินมูลค่ากว่า 153,000 ล้านบาท อันดับที่ 9 ราชวงศ์ Morocco ราชวงศ์ Morocco มีสมเด็จพระราชาธิบดีมูฮัมหมัดที่ 6 แห่ง Morocco เป็นผู้นำราชวงศ์ โดยทรงขึ้นครองราชย์มาตั้งแต่ปี 1999 จนถึงปัจจุบันนี้ ซึ่งมีการกล่าวกันว่ามีทรัพย์สินอยู่มากมาย ไม่ว่าจะเป็นอสังหาริมทรัพย์ทั้งในและนอก Morocco รวมไปถึงอสังหาริมทรัพย์ในยุโรป แถมยังเป็น stakeholder ในคาสิโนที่ Morocco อีกด้วย อีกทั้งยังครอบครองดินแดน 1 ใน 4 ของ Morocco ยิ่งไปกว่านั้นยังมีของสะสมหายากและมีราคาแพงอย่างเช่นรถเก่าสแตมป์หายาก รวมถึงมีหุ้นในรีสอร์ทที่ Morocco อีกด้วย ทั้งหมดนี้ทำให้ราชวงศ์ Morocco มีความมั่งคั่งสุทธิอยู่ที่ 286,000 ล้านบาท อันดับที่ 8 ราชวงศ์ Dubai ราชวงศ์ Dubai มีเชคมูฮัมหมัดบินรอชิดอานมักตูมทรงเป็นผู้นำราชวงศ์และรายได้ของราชวงศ์ก็มาจากการลงทุนในดูไบโฮลดิ้งและดาลีสตัดซึ่งเป็นผู้เพาะพันธุ์ม้าแข่งที่ใหญ่ที่สุดในโลก นอกจากนี้ยังครอบครองอสังหาริมทรัพย์อันหรูหราโอ่อ่าทั่วโลกอีกด้วย จึงไม่น่าแปลกใจที่ราชวงศ์ Dubai มีทรัพย์สินมูลค่ากว่า 629,000 ล้านบาท อันดับที่ 7 ราชวงศ์ Brunei สุลต่านแห่ง Brunei พระองค์ปัจจุบันคือสมเด็จพระราชาธิบดีสุลต่านฮัสซานันโบเกียทรงครอบครองพระราชวังที่ใหญ่ที่สุดในโลก รายได้ส่วนใหญ่ของราชวงศ์นั้นมาจากการค้าขายน้ำมัน ทำให้ราชวงศ์ Brunei นั้นมีทรัพย์สินกว่า 979,000 ล้านบาท อันดับที่ 6 ราชวงศ์ไทย ราชวงศ์ไทยนั้นเดิมทีมีชื่อเรียกว่าราชวงศ์จักรี เป็นราชวงศ์ที่ปกครองประเทศไทยมาตั้งแต่ปี 1782 จนถึงปัจจุบัน โดยมีพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินธรมหาวชิราลงกรณมหิศรภูมิพลราชวรางกูร กิติสิริสมบูรณ์อดุลยเดชสยามมินทราธิเบศรราชวโรดมบรมนาถบพิตรพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว เป็นพระประมุของค์ปัจจุบัน ทั้งนี้มีการคาดการณ์ว่าราชวงศ์จักรีมีทรัพย์สินมูลค่ากว่า 1-2 ล้านล้านบาท อันดับที่ 5 ราชวงศ์อังกฤษมีสมเด็จพระเจ้าชาลส์ที่ 3 เป็นพระประมุขต่อจากสมเด็จพระราชินีนาถอลิซาเบธที่ 2 ที่เพิ่งสวรรคตไปเมื่อต้นเดือนกันยายนที่ผ่านมา แม้จะไม่ได้เป็นราชวงศ์ที่ร่ำรวยที่สุดในโลก แต่เป็นราชวงศ์ที่มีอิทธิพลมากที่สุดในโลกอย่างแน่นอน โดยมีทรัพย์สินมูลค่ากว่า 3 ล้านล้านบาท อันดับที่ 4 ราชวงศ์ของสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ ราชวงศ์อัลนายานแห่งอาบูดาบี มีซีคโมฮัมหมัดบินซายิดอันนายาน เป็นผู้นำราชวงศ์และปกครองสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ ความมั่งคั่งนี้เกิดจากการค้าขายน้ำมันและยังเป็นเจ้าของอสังหาริมทรัพย์ในกรุงลอนดอนที่ร่ำรวยที่สุดอีกด้วย โดยมีทรัพย์สินทั้งหมดมูลค่ากว่า 5.24 ล้านล้านบาท อันดับที่ 3 ราชวงศ์กาตาร์ ราชวงศ์กาตาร์นั้นมีตามีนบินฮัมมัดอัสซานี ผู้ซึ่งปกครองกาตาร์มาตั้งแต่ปี 2013 หน่วยพระองค์ยังมีตำแหน่งอื่นๆที่สำคัญที่มีอำนาจด้านการบริหารและนิติบัญญัติโดยตะมีมบินฮัมมัดอัสซานี ได้ความมั่งคั่งส่วนใหญ่มาจาก Qatar Investment Authority ซึ่งเป็นองค์กรที่บริหารด้านการจัดการน้ำมันและแก๊สธรรมชาติของกาตาร์ โดยมีความมั่งคั่งสุทธิอยู่ที่ 11.7 ล้านล้านบาท อันดับที่ 2 ราชวงศ์คูเวต ปัจจุบันประเทศคูเวตปกครองโดยราชวงศ์อัสซาบะมาตั้งแต่ปี 1752 นำโดยเซกนาวาฟอัลฮามัดอันยาบินอัสซาบะ กษัตริย์หรือเจ้าผู้ครองรัฐองค์ปัจจุบัน โดยมีทรัพย์สินทั้งหมดมูลค่ากว่า 12.5 ล้านล้านบาท อันดับที่ 1 ราชวงศ์ซาอุดิอาระเบีย ราชวงศ์ที่ร่ำรวยที่สุดในโลกประจำปี 2022 คงไม่เหนือความคาดหมายของใครหลายคน เพราะนั่นก็คือราชวงศ์ซาอุดิอาระเบีย ซึ่งปกครองและบริหารโดยราชวงศ์ซาอุดมาตั้งแต่ปี 1744 ปัจจุบันกษัตริย์ของซาอุดิอาระเบียคือ สมเด็จพระราชาธิบดีซาลมาน บินอับดุลอาซิซ อัลซาอุด โดยมีเจ้าชายมูฮัมหมัดบินซาลมาน เป็นมงกุฎราชกุมารแห่งซาอุดิอาระเบีย โดยมีทรัพย์สินมูลค่ากว่า 48.9 ล้านล้านบาท เป็นอย่างไรกันบ้างครับกับ 10 อันดับราชวงศ์ที่ร่ำรวยที่สุดในโลก โดยส่วนใหญ่แล้วถ้าพวกเขาไม่ได้ร่ำรวยมาจากการค้าขายน้ำมัน ก็มาจากการที่ใช้เงินมหาศาลลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ หรือกิจการที่ตนเองชื่นชอบนั่นเอง หากเพื่อนๆมีความเห็นอย่างไรสามารถคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับ ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง Bankruptcy ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อน ขอบคุณมากครับ